รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ FM AM แบบวินเทจนะฮะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ Sony ตัวนี้โมเดล ขอดูโมเดลแป๊บนึงโมเดล ICF-100 Made in Japan นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลย จูนขึ้นใหม่เรียบร้อยนะฮะ ตัวเปียวโตเกียว Japan นะฮะ Sony Corporation นะครับ ICF A110 นะครับ 1100 นะครับ Made in Japan ใช้ถ่านได้นะครับ ใช้ไฟได้ ไฟ DC DC 4.5 ถึง 6 โวลต์นะ มีไฟ DC แถมให้นะครับ นะฮะ มีหม้อแปลงแถมให้พร้อมใช้เลยนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งาน เสียบไฟบ้านได้ แล้วก็ใช้ถ่านได้ ถ่านเบอร์ C 3 ก้อนนะ เดี๋ยว test ระบบใส่ถ่านก่อนนะครับ มี Exit and นะฮะ ตัวนี้มีเสาวิทยุ ที่จริงขึ้นวิทยุ FM เนี่ยมันจะถึงแค่ 90 แต่ผมจูนใหม่เรียบร้อย รับได้ถึง 107 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เริ่มต้น on off ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น volume นะ ฝั่งนี้จะเป็น ตัวจูนคลื่นนะครับ on off มันจะสลับกันนิดนึงนะฮะ on นี่แปลว่าปิดเครื่อง off นี่แปลว่าเปิดนะฮะ อันนี้ใช้ถ่านนะครับ ส่วนพวกคลื่น 107 คลื่น 106.5 อะไรเดี๋ยวผม test ให้ดูทีหลัง เวลาใช้ถ่านเนี่ย
เรื่องของการวิวัฒนาการ
มันจะ
AI เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ตีตัวเดียวจบเพลียหายวง
ไม่อันนี้นิดนึง นะฮะยาง on นี่มันจะเป็น off นะฮะ อันนี้ใช้ถ่านนะฮะ เดี๋ยวผมมาถ่านออกนะครับ ใช้ถ่านได้ปกติให้รู้ว่าใช้ถ่านได้ปกติก็เลยทดสอบถ่านให้ดูเป็นถ่านเบอร์ C 3 ก้อนนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะฮะ แล้วต่อไปผมจะเสียบหม้อแปลงนะหม้อแปลงที่แถมให้นะลูกค้าซื้อไปผมใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าเสียบไฟบ้านได้นะฮะ เพราะว่ามีหม้อแปลงทำให้เป็นไฟลบด้วยนะครับ แปลงให้เรียบร้อยนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะฮะ ด้านข้างจะมี <coughs> เดี๋ยวนิดนึงนะฮะ ด้านข้างจะมี ช่องเสียบหม้อแปลงนะครับ แล้วก็มีพวกหูฟังช่องไมค์ต่างๆรีโมทนะครับ เชื่อมต่อกับอีกเครื่องหนึ่งประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟด้านข้างนี้ ถ้าใช้ไฟนะฮะ มีหม้อแปลงแถมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ on
เด็ดขาด
อันเนี้ยน้าจะไม่ล้าง
ขึ้น107มันจะอยู่สุดๆเลยนะ บางทีเราก็สั่นขึ้นมันจะอยู่
น้าจะคอยดูแล
พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าใช่ไหม พุทธะ
พรรคเพื่อไทยนี่ก็โดนสอยไปทีละคนสองคน
ไฟติดปกตินะฮะไฟหน้าปัดนะครับเนี่ยฮะ
ในขณะ อีก ฝากฝั่งพรรค
จะมีเปิดไฟตรงนี้นะครับ
ก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่จนถึง
เพียงขอ
เดี๋ยวจะเทียบกับดิจิตอลนะครับ
No limit, no border. What's in that new world order? Marco, Marco Polo, Polo, Negro run from Popo. That blue light and that
สักวัน
ทางความปลอด
มันแล้วแต่พื้นที่นะฮะ107นี่จะรับยากหน่อย
ที่อบอุ่นหัวใจ ต้องสหรัฐ
คุณหนู ลุงแค่เห็นว่าคุณหนู รูปสวยรูปหล่อผมก็เลยอดมองไม่ได้
นี่ฮะ
แล้ววันหลังคุณหนูอย่าพูดแบบนี้กับคนแก่นะครับ
106.3 นะครับ
มันไม่ดีนะครับไอ้แก่กุ้ย
เนี่ย 106.3 นะครับ
มึงมีสิทธิ์อะไรมาสอนกูวะ ทำเป็นคนดีสอนกูเนื้อตัวสกปรกยังกับหมาข้างถนน
ถ้ารับได้สุดๆถึง 107 นะฮะแล้วแต่พื้นที่นะฮะนี่จะ test ให้ดูว่าถึงขึ้น 106.3
จากก้องสหรัฐอาทิตย์ที่ 28 กันยายนนี้ณลานกิจกรรม
อันนี้น่าจะ Green Wave
ชั้น G สามย่านมิตรทาวน์รายละเอียดเพิ่มเติมคลิก
อันนี้ Green Wave นะครับ 106.5นะครับ
atime.live/greenwave โดยศูนย์หัวใจเครือโรงพยาบาลพญาไทโทร 1772
สำหรับ FM อันนี้จูนใหม่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็น AM จะอยู่คำว่า MW AM นี่ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์
อาหารชั้นนำของโลกไอซ์เบิร์กตังถั่งเช่าแท้100%
นะฮะอันนี้ AM นะครับ แล้วก็มี SW ตรงกลางนะครับ
เดีย70ปีทองสร้างภูมิพลังภูมิคุ้มกันต้าน
บ้านเราจะรับได้แค่ FM กับ AM แล้วก็
บำรุงเซลล์กับรากผมปลูกผมใหม่ด้วยผลิตภัณฑ์
มีเบสด้วยนะครับ มีเสียงแหลมนะฮะปรับโทน
SPD และ 70 ปีทอง
นะฮะ
มีวิตามินดีรวมถึง 13 ชนิดสารสกัดจากสมุนไพรเช่นตังถั่งเช่า
มีตัว volume ปรับ 2 อย่างนะครับ ลืมบอกไปว่ามี
เห็ดหลินจือ
ซองหนังแถมให้ตรงรุ่นเลยนะครับมีซองหนังเดี๋ยวใส่ซองหนังให้ดูนะครับ
แหวกราชธรรมชาติสารสกัดจากโสมเกาหลีโสมตังกุยและอื่นๆอีกหลายชนิดผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวใส่ซองหนังให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ มันมีซองมาให้ตรงรุ่นเลยนะครับ สวยมากนะครับสำหรับตัวนี้ ลืมแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ นะฮะซอง ปุ๊บมันจะมีกระดุมปิดอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ปิดกระดุมเข้าไป ได้ประมาณนี้นะครับซองหนังตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ปิดกระดุมนะ ครับ มีหูฟังด้านข้างนะครับ โอเคนะฮะขอจบการรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ